เครื่องตัดสติกเกอร์ทีเน็ตไม่ใช่ว่าจะตัดแต่สติกเกอร์ได้อย่างเดียวฟังก์ชันหลากหลายทั้งวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงจึงไม่แปลกเลยที่ยอดขายจะสูงติดอันดับหนึ่งของโลกมันทำอะไรได้หลายอย่างอีกตั้งมากมายจนคุณต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวตัดสติกเกอร์ฉลากสินค้าโลโก้ต่างๆต,ตัดเฟรกกรมยีรี่ติดเสื้อสติกเกอร์ติดรถแต่งรถ งานป้ายต่างๆงานเพ้นงานฉลุกระจกกัดลายแกะสลักต่างๆและอื่นๆอีกมากมายเครื่องตัดสิกเกอร์พีเน็ตคุณสมบัติคุ้มค่าเกินราคาได้คัดงานเนียบมาร์กเล็งกล้องด้วยกล้อง ccd แม่นยำที่สุดตัดคมด้วยใบมีด35อ,องศาตัดยาวได้อย,อย่างต่อนเนื่องไม่มีจำกัด ไม่ต้องมานั่งเฝ้าของแถมครบคันจัดส่งถึงที่ติดตั้งให้พร้อมสอนใช้งานโดยทีมงานมืออาชีพจากเรา